สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกห้า ค่ะ เย็นจิตพรทีวีก็ยังอยู่ที่สมุทรสาครอยู่นะคะ สงสัยจะไม่ได้กลับนะคะ เพราะว่า ลูกสาวกับลูกเขยนะคะ ที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ วันที่มาบันทึกแผ่นเสียงนะคะ พอดีลูกก็ต้องเอารถเข้าไปซ่อมในอู่ค่ะ เย็นจิตพรทีวี หรือสาวดำพารวยก็เลยเอารถให้ลูกอ่ะเขาไปทำธุระนะคะ เขาไปขายของนะคะ เย็นจิตพรทีวีก็เลยต้องอยู่ที่นี่จนกว่ารถลูกจะซ่อมเสร็จค่ะ ให้รถของลูกซ่อมเสร็จ เย็นจิตพรทีวีถึงจะกลับบ้านนะคะ ตอนแรกว่าจะไปปีใหม่ก็คงไม่ได้ไปค่ะ ก็คงอยู่ที่นี่แหละ ดูดูท่าทางแล้วรถน่าจะยังไม่เสร็จนะคะ สิ้น สิ้นเดือนนี้รถของลูกก็น่าจะยังไม่เสร็จค่ะ อ่า ก็สรุปแล้วก็คือต้อง หลังจากปีใหม่ หรือว่าหลังจากหวยออกถึงจะได้ไปนะคะ เย็นจิตพอทีวีก็จะได้รับตัวเลขจากปู่ที่ท่านส่งมาให้ทางไลน์ แล้วก็จาก เอฟ ซี อ่า ที่ท่านให้ประจำนะคะ อย่างอาจารย์พลกทมผู้ใหญ่ อ่า เลขลับผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจเย็น อาจารย์สออยู่แถวแถวกรุงเทพนะคะ แถวกรุงเทพนะคะ แต่ว่าสาวดำก็ยังไม่เคยได้ไปเนาะ เราก็ไม่เคยได้ไป แล้วก็จะเอาสูตรที่คือหัด หัดมากับอาจารย์ที่อยู่ภาคใต้นะคะ ตอนนี้ก็เลยมีโอกาส แบบนี้แล้ว เย็นจิตพอดีก็เลยนำเอาสูตรน่ะมาทบทวนนะคะ เอามา มาหัดทำใหม่ แต่ก่อนก็ทำเก่งนะคะ ทำสองตัว ทำสามตัวเนี่ยเข้าค่ะนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนนะจะทำอะไรเรื่องหวย หวยหุ้นน่ะ แต่ว่าเย็นจิตก็ลืมไปแล้วค่ะ มันสิบกว่าปีแล้ว เกือบสิบเจ็ด สิบแปดปีแล้วที่ไม่ ไม่เคยได้ซื้อเลย ไอ้ ไอ้หวยหุ้นน่ะนะคะ แล้วนี่ก็มาคิดนั่งคิดไปคิดมามาทบทวนดูก็มา มา มาทำดูนะคะ มันก็จะมีเดี๋ยวเย็นจิตพอดีจะทำให้ท่านตั้งแต่ อ่า มีห้าหาง สิบหาง สิบห้าหาง ยี่สิบหาง แล้วก็ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งมันเข้าก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะคะ ก็ใช้สติปัญญา ใช้สติปัญญา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็อยากจะให้เลขกันทุกคนนะคะ คนที่ทำก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกไหม คือถ้าท่านชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเย็นจิตพอทีวีหรือของสาวดำพารวยดำมหาเสน่ห์ channel นะคะ ก็จะได้นำมาให้ท่านนะคะ กฎของช่อง YouTube นะคะก็เขาก็มีกฎให้มาว่าทำคลิป ห้ามเกินเท่านั้น ห้ามห้ามน้อยกว่านั้นอะไรเงี้ยนะคะ สาวดำก็เลย ต้องพูดบ้างนะคะมันถ้าเราจะมาให้ดูแต่ตัวเลขตัวเลขมันก็เป็นมึนนะคะ <laughs> ค่ะแนวทางนะคะแนวทางค่ะสาวดำสาวดำจะลงคลิปให้ปู่ไหน ย่าไหนหรืออาจารย์ไหนให้มา สาวดำเปลี่ยนใหม่ คือทำเป็นว่าคลิปนี้มีเรียกว่าปู่ศรีสุโธปู่องอาจย่าดอกไม้ปู่เจ๊ก สาวดำก็เอาลงคลิปใครไปจะเอาเอาขึ้นหน้าจอให้เลยนะคะเมื่อเวลาท่านดูท่านจะได้รู้ว่าอ๋อคลิปนี้เป็นคลิปของปู่ไหนย่าไหน มีกี่อาจารย์สมมติว่าสี่อาจารย์ก็จะมีก็จะขึ้นให้สี่อาจารย์ถ้ามีสองอาจารย์ก็ขึ้นให้สองอาจารย์สองปู่สองย่าอะไรประมาณเนี้ยให้ดูชื่อตามหน้า หน้าคลิปนะคะดูหน้าคลิปว่าท่านจะท่านจะติดตามดูแนวทางตัวเลขจาก จากอาจารย์ไหนหรือว่าจากพ่อปู่ไหนอย่างเงี้ยให้ดูหน้าคลิปเลยหน้าคลิปถ้าเย็นจิตพอดีลงสี่ สี่ท่านก็จะก็จะลงชื่อคือจะลงลงชื่อเลยค่ะท่านจะได้ยกขึ้นมาว่าอ๋อ คลิปนี้เป็นคลิปของปู่ไหนย่าไหนและอาจารย์ไหนท่านจะได้ดูตามนั้นท่านจะได้รู้ตามนั้นนะคะมันจะสะดวกกว่านะ อ่ะเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะปู่ลึกลับนะคะ คลิปนี้ปู่ลึกลับท่านให้มาคลิปนี้ท่านให้มาเลขเลขสองตัวนะคะ เลขสองตัวที่ท่านให้มาเนี่ยนะคะ ของปู่ลึกลับค่ะ สามศูนย์ สองศูนย์สี่สามหกห้า หกสาม สี่ศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์ค่ะมีเลขแปดหางนะคะบนล่างนะคะ มีเลขแปดหางของปู่ลึกลับค่ะปู่ลึกลับท่านก็อยู่แถวอุดรนะคะ จ้ะ สาวดำก็ว่าหลังจากปีใหม่จะไปหาท่านอยู่นะคะจะไปหาท่านที่วัดนะคะ ท่านก็โทรมาโทรมาเรื่อยค่ะโทรมา บอกตัวเลขแล้วก็โทรมาถาม ว่ากลับบ้านหรือยังล่ะก็หมายความว่ากลับขอนแก่นหรือยังเมื่อไหร่จะได้กลับเห็นว่าจะมาหาหลวงพ่อถ้าหวยถูกงวดนี้เพื่อนละค่ะหลวงพ่อนั่งสิไปหาอยู่จ้า นี่นะคะอ่าอันนี้ของคลิปนี้คลิปนี้ของปู่เลขลับนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นของปู่ไชยวาลค่ะ ปู่ไชยวาลท่านส่งมาให้ทางไลน์นะคะ ของปู่ไชยวาลนะคะปู่ไชยวาลก็จะมี อ่าบนนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเห็นไหมคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บน วิ่งสี่ นะคะ บนวิ่งสี่ ให้สองหางค่ะสี่แปดกับสี่เก้าค่ะ เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ ให้ ให้สี่แปดสี่เก้านี่ค่ะบนวิ่งนะคะวิ่งสี่นะคะ อันนี้วิ่งล่างเก้าตัวเดียวนะคะ วิ่งล่างเก้าท่านให้เก้าห้าเก้าสี่เก้าหกและสองแปดเนี่ยนะคะของปู่ไชยวาลค่ะ อ่าแคปไปเลยเลยนะแคปไปเลยนะคะ แคปไปเลยจ้าแคปไปเลยนะคะ อ่าแคปอ่าน่าจะแคปได้อยู่นะขนาดนี้เนาะอ่ะ ค่ะอันนี้ของปู่ไชยวาลนะคะ ปู่ไชยวาลกับปู่ ปู่ลึกลับเนี่ย แล้วก็ นี่ค่ะ <laughs> ปู่วัดป่าอุดรค่ะ ปู่วัดป่าอุดรนะคะ ท่านให้มาหางเดียวค่ะ ก็คือหกศูนย์สี่ หกศูนย์สี่สองตัวให้มาสี่ศูนย์ ศูนย์สี่นะคะอันนี้ของปู่ปู่วัดป่าอุดรค่ะ ปู่วัดป่าอุดรนะคะหางเดียวเลยนะคะหกศูนย์สี่ แล้วก็สองตัวฟันธงให้ที่สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ อันนี้ ปู่ลึกลับท่านให้มาอีกใบหนึ่งที่นี้เป็นเลขสามตัวค่ะ ท่านโทรมาบอกนะคะไลน์ท่าน แต่ก่อนท่านโทรมาแล้วก็ไลน์มาตอนนี้ท่านไม่ต้องยุ่งยากเลยท่านเขียนใส่กระดาษส่งมาให้ทางไลน์เลยสำหรับปู่ลึกลับนะคะ ให้มาที่แปดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปดแค่นี้ค่ะ แล้วก็สองตัวก็ให้มาเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดแค่นี้นะคะของปู่ของปู่ลึกลับค่ะ นะคะอ่าปู่ลึกลับนะ <laughs> อ่าแคปมาเลยค่ะแคปเลยนะคะ แคปได้ยังคะ อ่าแคปแล้วนะปู่ลึกลับแล้วก็ปู่ไชยวาลแล้วก็ แล้วก็ ปู่วัดป่าอุดรค่ะได้อีกสักอันไหมได้อีกสักอาจารย์ไหมเพราะว่ามัน ปู่สี่ห้าค่ะ ชัดบอกค่ะพี่น้อง นี่อันนี้หรือเปล่า อืมมันก็ชัดอยู่นะ มันบางๆมันหลายวันแล้วมันบางเลย มาอันไหนชัด อ่าเอานี่ดีกว่านะอ่าคุณยายนางค่ะ ชัดเอออันนี้ชัดอ่ะ คุณยายนางนะคะ คุณยายนางเด่นบนเด่นเจ็ดรองห้านะคะของคุณยายนางค่ะ นะคะ เด่นเจ็ดรองห้านะคะ เด่นเจ็ดรองห้า สามตัวบนให้มาที่ ศูนย์ห้าเก้า ห้าสี่เจ็ดค่ะ ของคุณยายนางนะคะ อ่า แคปเลยนะคะ สองตัวนะคะ สองตัวบนให้มาที่สี่เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเก้า สามเจ็ดค่ะ นี่นะคะ ของคุณยายนางนะคะ ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาเด่นล่าง เก้าสามศูนย์ มาสร้างว่าแท้ <laughs> มันคือเด่นตู่ที่มันออกแล้วเนาะ มันก็เคยออกอยู่เด่นเขาเนาะ ยังจำอยู่ในหัวสมองของทุกคนไม่มีวันลืม ไอ้ที่ออกหนึ่งอะไรล่ะ หนึ่งศูนย์หกอ่ะ ออกสามตัว บนตรงกันเป๊ะทั้งสองงวดเนี่ยนะคะ เป็นประวัติศาสตร์ <laughs> ก็ไม่แน่นะ ถ้ามันเคยเป็นแบบนั้นแล้วงวดนี้มันอาจจะออก ศูนย์สาม เมื่อกี้มันออก ศูนย์เก้าสาม งวดนี้มันอาจจะออก ศูนย์สามเก้า ก็ได้เนาะ นี่นะคะ แคปหรือยังคะ แคปไป แคปไปพี่น้อง แคปหรือยังคะ อ่า แคปแล้วเนาะ แคปนะคะ แคปเลยจ้ะ แคปเลยจ้ะ อ่า ชัดเจนนะคะ หมดแล้วไปที่เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของสาวดำนะคะ ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกๆท่านเที่ยวอย่างระมัดระวังนะคะ อ่า ตรงไหนที่มีอันตรพอกอันธพาลเราก็อย่าไปใกล้นะคะ เราไปดูไปดูหมอลำไปดูดนตรีไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่นะคะ ต้องดูคนใกล้ชิดหมายถึงว่าต้องดูเพื่อนที่ไปกับเราอะนะคะ หมู่คณะที่ไปกับเราต้องดูแลกันนะคะ ถ้าเห็นท่าไม่ดี ขออนุญาต เตือนนะคะ ให้ให้พากัน อ่า เรียกเอาหมู่คณะเรานะกลับซะ ถ้าว่าเห็นตรงไหนมัน มันจะมีค่ะสำหรับ เวลาคนเมาแล้วเนี่ย มันจะมีคนอันธพาล คนที่ไม่ มันขาดสตินะคะ พอขาดสติก็จะ ไม่เกรงใจใครทั้งนั้นแหละ ก็จะเก่งหมด ก็จะในโลกนี้มีกูคนเดียวอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเราเห็นท่าทางไม่ดีดูอย่างนั้นแล้วรีบชวนหมู่คณะเพื่อนฝูง พี่ป้าน้าอาพ่อแม่ที่เราพาไปเที่ยวเนี่ย กลับกลับเลยค่ะ ถือว่า ถือว่าเรา ต้องรักษาตัวให้พ้นจากทุกทุกภัย รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทินน่ะนะคะ <laughs> นะคะ ที่ คำพระท่านสอนคำนี้นะคะ รัก- รักษาเนื้อรักษาตัว รักษาตัวให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทินเนี่ย พอเห็นเหตุการณ์ที่จะ- จะไม่เข้าท่าจะไม่ดี น่าจะมี เหตุเกิดเนี่ยเรารีบชวนกันกลับหรือเอาตัวรอดคือเอาตัวเอาออกจากตรงนั้นนะคะก็ขอเตือนด้วยความหวังดีนะคะ ส่วนมากนะคะก็ต่างคนต่างกินต่างคนต่างเมาถ้ามันต้องมีสักคนหนึ่งสิในกลุ่มเราที่มีสติพากลับพากันกลับไปห้าคนสิบคนก็แล้วแต่ให้พากันกลับบ้านทันทีให้พากันออกจากสถานที่ตรงนั้นทันทีอย่าไป อย่าไป อ่า ดูเขาหรือว่าอย่าไปตอแยอะไรเราไม่ตอแยแต่เขาตอแยกับเราเราหนีเลยค่ะคือเราเราเราละโลดละโลภโกรธหลงเรารีบพากันกลับบ้านเพื่อความปลอดภัยและชีวิตของเราทรัพย์สินเรานะคะขอเตือนด้วยความหวังดีจากใจจริงของเย็นจิตพอทีวีค่ะ ปีใหม่นี้ ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะคะขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะที่ท่านคิดขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านและครอบครัวตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ยังไม่ได้กลับเลย <laughs> ไม่ได้ไป สวนธรรมนานแล้วคิดถึงสวนธรรมจัง <laughs>